กลาง ไพเราะในที่สุด ท่านทั้งหลายขณะที่ท่าน เข้ามาในศาสนานี้ ท่านได้ประโยชน์ ในเบื้องต้น แล้วหรือยัง ได้ประโยชน์ในท่ามกลางแล้วหรือยัง ก่อนที่ท่านจะได้ประโยชน์ในที่สุด ท่านได้เข้ามาสู่ศาสนานี้ ความสงบ ความร่มเย็น ทางกายทางวาจาทางใจ ได้เกิดกับท่าน แม้ชั่วขณะ แล้วหรือยัง ปลูกฉันทะคือความพอใจ ให้เกิดขึ้นในจิตในใจได้แล้วหรือยัง หรือยังมีความรู้สึกว่าตัวเองต้องฝืน จิตฝืนใจในการทำเช่นนี้อยู่ ถ้าท่านใดยังรู้สึกเช่นนี้อยู่ ท่านอย่าโหยหาความสำเร็จ ไม่มีหวัง ฉันทะความพอใจเบื้องต้น ถ้าไม่เกิด ความสบายกายความสบายใจ ทุกครั้ง ที่ได้เกิดที่ได้มีโอกาสได้ปฏิบัติ ถ้ายังไม่เกิดกับท่าน อย่าถามหาขั้นถัดไป ธรรมะของพุทธองค์ เพื่อให้เราเข้าใจสภาวะตามความเป็นจริงในธรรมชาติ ว่าธรรมชาติ มันแปรปรวน ธรรมชาติมันไม่เที่ยง ธรรมชาติมันบังคับบัญชาไม่ได้ ธรรมชาติของอะไร ธรรมชาติของกาย ธรรมชาติของใจ เฝ้าดู เฝ้าเห็น หรือหลง โดนธรรมชาติเหล่านั้น เผากายเผาใจ อยู่ตลอดเวลาให้ลุ่มหลง อยู่ในโลกแห่งความคิด จนแยกระหว่างโลกแห่งความคิดกับโลกแห่งความจริงไม่ออก เข้าใจว่าสัญญาในทางโลกคือความจำดีคือปัญญา บางคนโง่ขนาดนั้นแยกระหว่างสัญญากับปัญญาไม่ออก ถ้าคุณจะเอาสัญญาว่าเป็นความฉลาด คุณให้ตายคุณก็ไม่ทันคอมพิวเตอร์หรอก คุณให้ตายคุณก็ไม่ทัน AI หรอก เพราะมันจำได้เยอะกว่าคุณเยอะ ปัญญา ทางธรรมต่างหากล่ะ ที่ยังทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ ที่ทำให้มนุษย์ต่างจาก AI ถ้าแยกแค่นี้ไม่ออก อย่าถามหาความสุข ถ้าแยกข้อนี้ไม่ออก ไม่ต้องถามหาความสิ้นทุกข์ ขณะที่ท่านเข้ามาในธรรมวินัยนี้ ท่านต้อง หาความพอใจหรือฉันทะให้เจอก่อน เข้ามาเพราะถูกบังคับ เข้ามาเพราะไม่มีทางไป หรือเข้ามาเพราะคิดว่ามันจะสนุก หรือเข้ามาเพราะอยากได้ลาภยศชื่อเสียง ท่านเป็นผู้พ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มรบกับกิเลส การเข้ามาในพระธรรมวินัยนี้คือการประกาศสงครามกับกิเลส กับความโลภความโกรธความหลง หรือท่านโดนกิเลสเล่นงานตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มรบ สิ่งแรกท่านต้องสร้างความพอใจ ในการศึกษาในการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน เมื่อท่านเกิดความพอใจแล้วสิ่งแรกที่ท่านจะได้รับ คือความสุข ใจ แบบโลกโลก สุขใจแบบโลกโลกได้ยังไง สุขใจแบบโลกโลกที่ได้ทำในสิ่งที่เราพอใจ เมื่ออยู่กับสิ่งที่เราพอใจได้ทำในสิ่งที่เราพอใจจิตมันจะเริ่ม โน้ม เอียงอ่อนโยนที่จะได้สดับรับฟัง เพราะฉันทะมันเกิด วิริยะมันถึงจะตามมา ความใส่ใจ ใส่ใจอะไร ใส่ใจที่จะสดับรับฟัง ขั้นตอนการปฏิบัติ ใส่ใจที่จะสดับรับฟัง พระธรรมคำสอน เมื่อใส่ใจที่สดับรับฟังแล้วมันก็จะใส่ใจที่จะไปปฏิบัติ ทีละขั้นทีละตอน โดยปราศจากการโหยหา เมื่อใด เรายังมีคำถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ จะถึงนั่นเมื่อไหร่จะเห็นไอ้นี่เมื่อไหร่นะ ท่านยังห่างไกล ปฏิบัติ เพื่อจะปฏิบัติ หรือถ้าวางจิตวางใจไม่เป็น ทุกครั้งที่จะปฏิบัติให้ปฏิบัติเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วางใจไว้อันเดียวเลยพุทธานุสติ มีสติระลึกถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อยก็ลงมือปฏิบัติเพื่อเป็นเครื่องบูชา ข้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า นายนั้นนางนี้ ขอปฏิบัติเพื่อบูชา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ในบัลลังก์นี้ ก็ทำลงไป พอหมดเวลา ถ้าเราทำได้ตามกำหนดเวลา เราก็จะได้สัจจะบารมี เพิ่มขึ้นมา ถ้าเราทำได้ตามกำหนดเวลาเราก็จะได้ขันติบารมีเพิ่มขึ้นมา คนเราถ้ามันเชื่อลมปากตัวเองไม่ได้ มันไม่มีสัจจะกับตัวเอง มันจะขาดความมั่นใจ มันจะขาดความอาถรรพ์ มันจะอยู่แบบหลบหลบซ่อนซ่อน มันซ่อนคนอื่นได้มัน ทำมาดซ่อนคนอื่นได้แต่มันซ่อน ความพ่ายแพ้ในใจของตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นสัจจะบารมี จะทำให้เราอาถรรพ์ ทั้งภายในและภายนอก ขันติบารมีจะทำให้เราผ่าน ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ความไม่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นการทุกข์กายทุกข์ใจ ไปได้ และ ยิ่งกว่านั้น จะทำให้เราผ่านเรื่องที่ชอบ เรื่องที่สุขกายสุขใจไปได้ ไอ้นี้ยากกว่าขั้นตอนแรกนะ ไอ้ผ่านเรื่องที่ไม่ชอบเนี่ยว่าทุกข์ว่าทนแล้วง่ายหมูหมู แต่จะวางผ่านเรื่องที่ชอบเรื่องที่สุขกายสุขใจเนี่ยเป็นเรื่องยากยิ่ง ถ้าท่านไม่มีขันติบารมี เป็นที่ตั้ง ไม่มีสัจจะบารมีเป็นเครื่องนำทาง เส้นทางนี้มืดมน ขณะที่ท่านเข้ามาในธรรมวินัยนี้ เริ่ม เช็คกายเช็คใจ ของเราก่อนว่า ฉันทะเกิดแล้วหรือยังหรือจะต้องให้คนอื่นชักชวนแล้วชักชวนอีกหรือจะต้องให้คนอื่นบังคับแล้วบังคับอีก ถึงจะเริ่มทำถึงจะเริ่มปฏิบัติ หรือว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่ปฏิบัตินะ มันอยากออกมาปฏิบัติของมันเอง ถึงเวลาที่ตื่น มันอยากตื่นของมันเอง ถึงเวลาที่ ตรงนั้นฉันทะจึงเกิด แต่ก่อนถ้าฉันทะไม่เกิดจะทำยังไง ถ้าฉันทะไม่เกิด มันจะต้องใช้ สัจจะ บารมีเข้ามาช่วย เราประกาศเลย ถึงเวลานี้ฉันจะตื่น ถึงเวลานี้ฉันจะลงมือปฏิบัติ ประกาศที่ไหน ประกาศต่อหน้า พระปฏิมาก่อน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุ เพื่ออะไร เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแห่งจิตใจที่มันยังโลเล เมื่อจิตใจที่มันโลเล มันจะต้องมีเครื่องพยุง เป็นเรื่องปกติ เหมือนเราสร้างบ้าน เมื่อเราฝังเสาเสาแรกลง เราต้องมีไม้ค้ำยันเสา เสาที่สอง เสาที่สาม เสาที่สี่ ก็ยังต้องใช้ไม้ค้ำยันอยู่ ยึดคอเสาใส่กัน ก็ยังต้อง โยกเยกโยกเยกอยู่ยังไม่มั่นคง เมื่อใดตัวบ้านตัวเรือน ยังไม่สำเร็จเกิน 50% ความมั่นคงไม่เกิด ดังนั้นเราจะต้องอาศัยไม้ค้ำยันคือสัจจะบารมี ทำอะไรไม่ได้ขอรักษาสัจจะให้ได้ก่อน สภาวะธรรมมันจะเกิดยังไงหรือไม่เกิดยังไงเป็นเรื่องของสภาวะธรรม แต่ฉันจะไม่ยอมเสียสัจจะ เมื่อได้สัจจะบารมีวิริยะบารมีจะตามมา ถ้ามีวิริยะเสียแล้ว เรื่องง่ายเรื่องยากๆก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าขาดสัจจะกับวิริยะแล้ว ความสำเร็จยังห่างไกล ลองทบทวน ลองย้อนไปคิดถาม ว่าท่านเข้ามาในธรรมวินัยนี้สองสิ่งนี้เกิดขึ้นในจิตในใจท่านแล้วหรือยัง ยังให้ อุปสรรคข้างนอกเป็นเครื่องขวางกั้นหรือไม่ ยังให้ เสียงสรรเสริญเสียงด่าทอเสียงต่อว่า ทำให้ท่านเลิกล้ม ความตั้งใจจริงของท่านได้อยู่หรือไม่ ถ้าท่านยัง เสียงต่างๆยังทำให้ท่าน เลิกล้มความตั้งใจได้อยู่แสดงว่าสัจจะบารมี ของท่านมีน้อยมากขันติบารมีความอดทนของท่าน ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อสิ่งเริ่มต้นสองอย่างมันยังก่อตัวไม่ได้ ท่านจะไปถามหาความสำเร็จจากที่ไหน ลักษณะพิเศษของผู้ที่จะเข้าถึงธรรมในชาตินี้ เป็นผู้ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว เป็นผู้ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวตัดสินใจแน่นอน เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประกาศ แค่คิดว่าอยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยใช้เวลา หลายอสงไขย พอประกาศว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดเฉยๆนี่4 อสงไขย ประกาศว่าจะเป็นเนี่ย ประกาศว่าจะเป็นเฉยๆเนี่ยอยู่ที่10 กว่า10เท่าไหร่12แล้วก็ถูกทำนาย ว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีก4 อสงไขย กำไรแสนมหากัปไม่ต้องนับถึง ท่านคิดว่าความตั้งใจ ในระดับนั้น มันจะเป็นเช่นไรหนอ อย่างนั้นเลยเราก็คง ไม่อาจเอื้อมเทียบบารมีพระพุทธองค์ เราขอตั้งใจ ที่จะปฏิบัติ ธรรม ในตราบที่ยังมีลมหายใจนี้ โดยที่ ไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรคทั้งปวง โดยข้าพเจ้า จะเอาสัจจะบารมีนี้ เป็นเครื่องนำทาง เอาวิริยะบารมีนี้ เป็นเครื่องขับเคลื่อน ส่วนผล จะเกิดเช่นไร ข้าพเจ้าไม่คาดหวังไม่คาดหมายข้าพเจ้าขอปฏิบัติเพื่อเป็นปฏิบูชาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้ทำให้เกิดทำให้มี แล้วความสำเร็จ จะมีมาในวันข้างหน้า ต่อไปอาตมาจะของดใช้เสียงให้ทุกท่านได้เจริญสติ